วิธีเลือกสถานที่เที่ยวในภาคเหนือนะครับ คุณเคยไปเที่ยวภาคเหนือแล้วผิดฤดูไหมครับ ไปแล้วไม่เห็นหมอก ไปแล้วร้อนตับแตก หรือไปแล้วฝนตกหนัก น้ำท่วม ดินถล่มจนเที่ยวไม่ได้ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีเลือกที่เที่ยวภาคเหนือตามฤดูครับ ว่าไปช่วงไหนไปเที่ยวที่ไหน รับรองว่าเที่ยวได้คุ้มครับไม่มีพลาดเลยครับฤดูร้อนนะครับผมเที่ยวน้ำตก เที่ยวเขื่อนล่องแพเงี้ยครับเพราะหน้าร้อนของภาคเหนือเนี่ยอากาศค่อนข้างร้อนครับแต่ไม่ต้องห่วงครับถ้าเลือกสถานที่ดีๆ ก็เย็นชื่นใจได้ครับแล้วก็ฤดูร้อนเนี่ยถ้าจะไปเที่ยวฤดูร้อนก็ควรจะเน้นที่มีน้ำครับผมโอเคฤดูต่อไปครับฤดูฝนครับผมเที่ยวน้ำตกเที่ยวหมอกป่าเขียว หรือว่าน้ำตกเต็มครับผมโอ้โหแต่บางคนนะครับไม่อยากไปเที่ยวหน้าฝนเพราะกลัวเปียกก็คือเวลาขับรถไปตามทางเนี่ยโอ้โห ก็จะเจอทุ่งหญ้าสีเขียวขจีเลยครับผมไม่มีหมอกไม่มีควันครับผม เรียกว่าอากาศที่เย็นสดชื่นเลยครับ แล้วฤดูต่อไปครับนั่นก็คือฤดูหนาวครับ เที่ยวดอยชมหมอกดูดอกไม้เมืองหนาวเนี่ยครับแล้วนี่ก็คือฤดูที่หลายๆคนนะชอบมากเลยนะครับ ก็คือได้เห็นหมอกหนาครับ เวลาไปเที่ยวดอยเนี่ยครับได้เห็นดอกไม้บาน แต่ว่าถ้าคุณอยากไปเที่ยว แต่ถ้าคุณอยากเห็นทะเลหมอกสุดอลังการครับผมแนะนำเลยนะครับ นั่นก็คือภูชี้ฟ้าครับผม วิวครับต้องบอกเลยครับว่าโอ้โหสุดยอดแล้วครับ แล้วคุณล่ะครับ ชอบเที่ยวฤดูหนาวภาคเหนือ ฤดูไหนที่สุดครับ